รายการคัดเลือกดีไซเนอร์ Go Inter ประจำปีนี้นะคะ ได้เริ่มต้นขึ้นแล้วณบัด now เชิญผู้แข่งขันท่านแรกนะคะ แหม ดูท่าทางสง่าผ่าเผยมีความมั่นใจดีนะคะ เชิญน้องแต้มค่ะ
แก ดูสิ เฮ้ยไม่โอเคนะแบบเนี้ย
โอ๊ย หนูจ๊ะ ทำไมเดินซุ่มซ่ามอย่างนั้นละจ๊ะ แต่ไม่เป็นไรนะคะ เชิญขึ้นมาบนเวทีได้เลยจ้า
ไปสิไม่เป็นไรหรอกไป
พวกเราหมดคู่แข่งอีกคนแล้วเพื่อนสาว
หนูจ๊ะ ปีนี้ไม่ได้อะปีหน้าก็มาใหม่ โอเคไหมคะ จริงไหมคะทุกคน
เพื่อนบิวโปรงแกอะเป็นอะไรอะไม่เรียบร้อยเลย
เฮ้ย จริงเหรอ งั้นแกดูให้ฉันหน่อยสิ
เดี๋ยวฉันน่ะ จัดการให้นะ ไอ้เพื่อนบิว ขาแกติดดินเต็มไปหมดเลยอะ
จริงเหรอ แกช่วยออกให้ฉันเร็วๆเลย
ได้ได้ เดี๋ยวฉันน่ะจัดการให้นะ
อืมฉันจะเดินแล้วนะเร็วๆเลย
อืม เว้ยตรงนี้ก็มีอ่ะ
จริงเหรอเอาออกเร็วๆเลยนะ
อืม
โอเคค่ะ ต่อไปเราก็มาพบกับผู้เข้าประกวดหมายเลขสองน้องบิวค่ะ
เรียบร้อยแล้วแก
ฉันสวยยังแก
เห็นแล้วอยากจะอ้วกอ่ะ
แกดูนี่สิขนหน้าแข้งเกี้ยวของฉันซะอีกแบบนี้ไม่ได้นะ
แบบนี้
ดูเหมือนว่าผู้เข้าแข่งขันเบอร์สองน้องบิวเนี่ย จะลืมโกนอะไรมาจากบ้านนะคะ <laughs> คนต่อไปนะคะที่จะเข้าประกวดก็คือหมายเลขสามน้องซินนะคะน้องซินเนี่ยเขาก็เป็นลูกสาวของดิฉันเอง เอ่อสุภาษิตไทยอ่ะมีอยู่นะคะว่าลูกไม้ย่อมหล่นไม่ไกลต้น แม่เองเคยได้ครองแชมป์เวทีนี้มายังไงอ่ะลูกสาวอ่ะก็ย่อมจะได้แชมป์ไปด้วยจริงไหมคะกรรมการ <laughs> เชิญน้องซินโอ้ยเดินเหมือนนางแบบ โอ้ย เดี๋ยวค่ะ สวยไหมคะลูกสาวดิฉันน้องซิน ไปค่ะฟูเชนเดินเลิศเดินสวยเออ
ดูเหมือนว่าวันนี้ผู้เข้าประกวดจะมีการใส่ชุดเครื่องแต่งกายเนี่ยที่มีความโดดเด่นแล้วก็มีความหลากหลายมากเลยนะคะ
และตอนนี้ก็เหลือแค่หนึ่งด่านสุดท้ายนะคะ
ค่ะและที่ถืออยู่ในมือของดิฉันนี่นะคะก็คือ ซองคำถามที่ผู้เข้าแข่งขันทุกคนจะต้องตอบจากคณะกรรมการของเรานั่นเองนะคะ คำถามมีอยู่ว่า คุณมีแนวทางในการแก้ไขปัญหาฝุ่นควัน PM สองจุดห้า ที่กำลังประสบปัญหาอย่างหนักในทุกๆปีของประเทศไทยเราเนี่ยได้อย่างไรนั่นเองนะคะใครจะตอบก่อนคะ
บิวยกก่อนบิวต้องได้ตอบก่อนนะคะ
นี่จ้า
บิวว่ามันง่ายมากเลยนะคะแค่รักษาความสะอาด อย่าขี้เกียจ อาบน้ำเช้ากลางวัน เย็นแค่นี้ฝุ่น PM สองจุดห้า ก็ไม่ติดตัวเราแล้วค่ะ
เชิญ น้องแต้มผู้เข้าประกวดแข่งขันคนต่อไปตอบคำถามได้เลยครับ
หนูขอตอบก่อนนะคะเดี๋ยวจะโดนแย่งคำตอบอะค่ะ แนวคิดของหนูนะคะดีดี หนูคิดว่าคนที่ประสบภัย PM สองจุดห้า นะคะเราก็ย้ายไปอยู่ต่างประเทศสัก สองสาม เดือน กรรมการไม่ต้องงงนะคะเพราะว่า PM สองจุดห้า เนี่ยมันไม่ได้อยู่กับเราตลอดเวลาเดี๋ยวมันก็ย่อยสลายหายไป แล้วเราก็ย้ายกลับมาอยู่ที่เดิมค่ะ
Very good
เออเชิญน้องแต้มว่าต่อได้เลยค่ะ
เชิญเลยค่ะ
การแก้ไขปัญหาของฝุ่น PM สองจุดห้า จะแบ่งเป็นระยะสั้นและระยะยาวนะคะ ระยะสั้นก็คือการให้ความรู้แก่ชาวบ้านถึงปัญหาของฝุ่นควันที่เกิดจากการเผาป่า และให้ความรู้เกี่ยวกับวิธีป้องกันตัวเองจากอันตรายจากฝุ่นค่ะ ส่วนระยะยาวนะคะ ก็คือการตั้งเวทีประชุมร่วมกับประเทศเพื่อนบ้าน เพื่อให้เห็นตรงกัน แล้วก็เพิ่มข้อกฎหมายลงโทษ และก็เอาผิดผู้ที่ลักลอบเผาป่าของแต่ละประเทศอย่างจริงจังนั่นเองค่ะ
โอเคจบ ดีมากค่ะ
นะคะ น้องแต้มก็ตอบคำถามได้ดีนะคะแต่ว่าที่ไม่ถูกต้องอย่างหนึ่งอ่ะก็คือจริงจังไปหน่อยอะค่ะที่นี่ไม่ใช่สภานะคะมาผิดที่หรือเปล่า เชิญคณะกรรมการตัดสินได้เลยค่ะว่าใครควรจะเป็นผู้ชนะ และผู้ที่ได้แชมป์ดีไซเนอร์โกอินเตอร์ประจำปีนี้ก็คือ น้องแต้ม
อะไรกันนะแม่ทำไมไม่ใช่ชื่อซินน่ะซินอยากได้ตำแหน่งซินอยากได้ตำแหน่งซินอยากได้ตำแหน่ง
ใจเย็นๆนะลูกนี่ทำไมในนี้มันไม่ใช่รายชื่อของลูกฉันฮะทำไมคะแนนเป็นแบบนี้ถ้าเป็นแบบนี้นะปีหน้าฉันไม่มาเป็นพิธีกรให้แล้วนะ
นี่อีแอปเปิลถึงแม้พวกเราจะเป็นเพื่อนกันแต่นี่คือการแข่งขันเวทีระดับประเทศ พวกเราอ่ะมีจรรยาบรรณของกรรมการจะให้คะแนนลูกเธอไปเรื่อยไม่ได้หรอกนะ
ใช่ครับ ก็เพราะว่าการตอบคำถามของน้องแต้มในการแก้ไขปัญหาฝุ่น PM สองจุดห้า เธอตอบได้ดีและก็ตรงประเด็นที่สุดด้วยครับ
ในส่วนของชุดที่น้องแต้มใส่มาในวันนี้นะคะ เจ๊ก็ไม่รู้หรอกนะคะ ว่าน้องแต้มอ่ะตั้งใจหรือไม่ได้ตั้งใจทำแต่เจ๊ว่ามันเลิศมากค่ะ สามารถที่จะนำไปประกวดเวทีต่างประเทศแบบ Go International ได้เลยค่ะ เพราะฉะนั้นเนี่ยทางเราสามคนเลยลงมติว่าให้น้องแต้มชนะขาดลอยค่ะ เลิศ
ชนะได้ยังไงอะเศษขยะแค่เนี้ย
มานี่นะ
อุ๊ยอย่านะคะอย่านะคะ
โอ๊ย
แต่เลิศมากนะโลก
โอ๊ยโอ๊ยลูก
ดูชุดสิเลิศ
โอ๊ย เวทีนี้ไม่ต้องมาแล้วลูก ไม่ยุติธรรมเลยอ่ะ
เลิศมากมีดอกด้วยแก ดอกสีทองหูสง่า